น้ำมันเชื้อเพลิงในวันนี้ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลายเป็นหัวข้อที่หลายคนสนใจอย่างมาก เพราะราคาที่เปลี่ยนแปลงไปในแต่ละช่วงเวลาอาจส่งผลกระทบต่อการวางแผนใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของเราแต่สิ่งที่น่าคิดคือแล้วราคาน้ำมันวันนี้แตกต่างกันอย่างไรบ้าง บางทีเราอาจไม่ทันสังเกตว่าราคาน้ำมันแต่ละชนิดมีแนวโน้มเป็นอย่างไรและราคานี้อาจมีการปรับเปลี่ยนในแต่ละวันอย่างรวดเร็วซึ่งเป็นสิ่งที่ควรจับตามองอย่างใกล้ชิด ข้อมูลล่าสุดจากปั๊มน้ำมันบางจากแสดงให้เห็นว่าราคาก๊าซโซฮอล์ เก้าสิบห้า ซึ่งเป็นหนึ่งในน้ำมันที่นิยมใช้ในรถยนต์ทั่วไปมีราคาขายอยู่ที่ สามสิบสองจุดหนึ่งห้า บาทต่อลิตร ในขณะที่แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด ขายที่ราคา สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดแปด บาทต่อลิตร ซึ่งอาจดูเหมือนเป็นตัวเลขเล็กน้อย แต่เมื่อรวมกันแล้วก็สามารถสร้างผลกระทบต่อค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนของคุณได้ สำหรับดีเซลราคาของดีเซล บี เจ็ด อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสี่สี่ บาทต่อลิตร ซึ่งปรับลดลงจากก่อนหน้านี้ประมาณ ศูนย์จุดห้าศูนย์ บาท ขณะที่ดีเซลพรีเมียม ไฮพรีเมียมดีเซล เอส บี เจ็ด ก็ลดลงเช่นกันอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดหกสี่ บาทต่อลิตร ซึ่งเป็นแนวโน้มที่ดีสำหรับผู้ใช้งานรถดีเซลและคนที่ต้องการประหยัดค่าใช้จ่าย สรุปภาพรวมของราคาน้ำมันในวันนี้มีรายละเอียดดังนี้ ดีเซล ไฮพรีเมียมดีเซล เอส อยู่ที่ สี่สิบห้าจุดหกสี่ บาทต่อลิตร ดีเซลธรรมดา เอส อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสี่สี่ บาทต่อลิตร น้ำมันเบนซินและแก๊สโซฮอล์ แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด เอส อี วี โอ อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดแปด บาทต่อลิตร แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า เอส อี วี โอ อยู่ที่ สามสิบสองจุดหนึ่งห้า บาทต่อลิตร แก๊สโซฮอล์ E ยี่สิบ เอส อี วี โอ อยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดเก้าสี่ บาทต่อลิตร ไฮพรีเมียม เก้าสิบเจ็ด แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า อยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดแปดสี่ บาทต่อลิตร แก๊สโซฮอล์ E แปดสิบห้า เอส อี วี โอ อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดแปดเก้า บาทต่อลิตร หมายเหตุสำคัญคือราคาที่อ้างอิงนี้มาจากบริษัทบริษัทบางจากจำกัดมหาชนต่อซึ่งอาจมีการเปลี่ยนแปลงตามแต่ละสถานีเติมน้ำมันและราคานี้ไม่รวมภาษีอากรท้องถิ่นในกรุงเทพซึ่งอาจมีผลต่อราคาสุดท้ายที่ผู้บริโภคต้องจ่ายในแต่ละพื้นที่และราคานี้จะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาของวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป อยากให้คุณลองติดตามข่าวสารเกี่ยวกับราคาน้ำมันอย่างใกล้ชิด เพราะราคาที่เปลี่ยนแปลงเร็วนี้อาจเป็นตัวแปรสำคัญที่ส่งผลต่อการวางแผนการใช้จ่ายในอนาคตของคุณแล้วคุณล่ะคิดว่าแนวโน้มราคาน้ำมันจะเป็นอย่างไรต่อไป ควรเตรียมตัวอย่างไรดี คอมเมนต์ความเห็นของคุณไว้ได้เลยครับ